สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทพอโต้นอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ S Turbo นะคะ แล้วก็ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ราคาดีมากๆเลยนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลย ก่อนเราจะไปรับชมคลิปเต็มกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกนะคะ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าของเขาก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีเทา ตัวรถสีเทาคันนี้นะคะ ดูแลรักษาง่ายมากๆเลยนะคะ ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลย เก้ากไก่นหนูนะคะ สองเจ็ดแปดสอง นะคะ จังหวัดกรุงเทพมหานคร ในส่วนของตัวไฟหน้าของเขานะคะ คันนี้ก็ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในโคมเดียวกันเลย แล้วก็มีไฟ daytime running light มาให้นะคะ สีตัวรถนะคะเดิมๆเลย สีตัวรถเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นในส่วนของล้อกระทะนะ ล้อกระทะเดิมโรงงานนะคะ ขนาดยางก็ได้เป็น สิบห้า นิ้วเลยนะคะ ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ลูกค้า กิ๊บด้านในนะคะ ไม่มีหายไปไหนเลยนะ อยู่ครบสมบูรณ์นะคะ ลูกค้านี่กิ๊บไม่มีหลุดไม่มีหายไปเลยนะคะ โครงรถอ่าโครงสวยๆเลย มีไฟเลี้ยวแก้มรถมาให้นะคะ กระจกนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตัดสีดำแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าคันนี้ราคาโคตรดีเลยนะคะพี่ๆ ยื่นจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ ตัวเบาะนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สภาพเบาะตึงๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ หรือว่าขีดข่วนเลย โครงสร้างรถนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้ารอยแต้มสีเดิมโรงงานยังอยู่ครบเลย หัวน็อตประตูนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมา ลูกค้าดูนะ หัวน็อตยังใสแบบนี้อยู่เลย หัวน็อตไม่มีแกะนะคะ แผ่นเพจนะ อยู่ครบหมด มาดูในส่วนของโครงสร้างรถกันนะคะ นี่ บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมๆนะคะ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆแบบนี้ เรียงกันสวยมากๆเลยนะคะ พี่ๆ นี่ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างนะคะ นั่งไม่แออัดนะคะ นั่งสะดวกสบายแน่นอน และลูกค้าดูตัวเบาะด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย โครงสร้างรถนะคะนี่ เดิมๆเลยลูกค้ารอยเม็ดอาร์ต เรียงกันสวยๆกลมๆแบบนี้เลย แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอน อ่า หัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ประตูนะ สวยๆไม่มีรอยเลยลูกค้า ประตูไม่มีรอยเลยนะคะ คันนี้ก็จะได้เสาอากาศแบบครีบฉลามเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟท้ายนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ นี่ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ตัวโลโก้ตัวอักษรนะคะ อยู่ครบหมดเลย ได้เป็นโครเมียมด้วย อ่า ไฟทับทิมคู่หลังมีให้นะคะ ลูกค้า นี่มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้เลย แล้วก็มาดูในส่วนของ ห้องเก็บสัมภาระกันต่อเลยดีกว่า ในส่วนของตัวห้องเก็บสัมภาระนะคะ เราใช้กุญแจกดได้เลยนะคะ ลูกค้า แค่กดค้างแบบนี้นะ อ่า มันก็จะเปิดมาให้แบบนี้เลยนะคะ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ พี่ๆ แล้วดู ห้องผู้โดยสารนะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ลูกค้าดูในมุมไกลๆนะ อ่า ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆนะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างเนาะ ก็จะมี แม่แรงยางอะไหล่ให้ครบเลยลูกค้า รอยซีลทางมะพร้าวเดิมๆโรงงานนะคะ รับประกันเลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมา ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะมาแน่นอน ในส่วนของบอดี้ด้านข้างตัวรถฝั่งนี้นะคะ เรียมสันตัวรถคมชัดเช่นเดียวกันนะ รถสีเดิมๆทั้งคันเลยนะคะลูกค้า นี่ มาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารฝั่งนี้กันต่อเลย นี่ห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังค่อนข้างกว้างนะ ตัวเบาะหนังฝั่งนี้นะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกัน ตัวเบาะฝั่งนี้ไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันนะ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีแกะไม่มีถอดมารอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานเลย โครงสร้างรถนะคะ นี่สวยๆ อ่า โครงสร้างรถสวยๆ กระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda กระจกแท้เดิมทุกบานของ Honda นะคะ แล้วก็มาดูออปชันด้านในกันดีกว่า ออปชันด้านในมีอะไรน่าสนใจไปดูกันนะคะ ในส่วนของตัวกระจกบานหน้านะคะ ปรับไฟฟ้านะ ฝั่งคนขับ อ่า ที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นปรับแบบ manual นะคะ ลูกค้า แล้วก็หัวน็อตเดิมๆนะคะ รอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานยังอยู่ครบเลย รอยแต้มสีเดิมๆจากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะคะพี่ อ่า กุญแจของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ keyless แบบนี้เลย มาพร้อมกับปุ่ม push start ตรงนี้นะ อ่ะ มันจะมองไม่เห็นนะคะพี่นี่ อ่า มาพร้อมกับปุ่ม push start นะคะ แค่เรากดทีเดียวก็ติดแล้วนะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์ของเขานะคะ จะวิ่งไปอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กับอีก สอง ร้อยยี่สิบ อ่า สองร้อยหกสิบเอ็ด กิโล นี่ อันนี้เราเปิดเครื่องเสียงอยู่นะคะ ลูกค้า เป็นวิทยุเดิมโรงงานนะ สามารถฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ นี่พวงมาลัยเป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้าควบคุมเครื่องเสียงนะ ผ่านตัวพวงมาลัยได้เลย ลูกค้าดูนะ แค่เรากด อ่า เสียงเพลงก็ลดไปให้เราแล้วนะ ไม่ว่าจะรับสายก็ได้นะคะ ลูกค้า พวงมาลัยของเขานะคะ ไม่มีรอยถลอกเลย อ่า ไม่มีช้ำ ไม่มีทรุดเลยนะคะ ลูกค้าขา วิทยุเดิมโรงงานแบบนี้นะ อ่า แอร์ของเขาก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ ปรับ อุณหภูมิได้ตามใจชอบของเราเลย มีรูชาร์จแบตมาให้ตรงนี้นะคะ ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้อีกเช่นเคย แล้วก็คันนี้ก็จะมีโหมดการลื่นไถลมาให้ตรงนี้ ใช้งานได้ดีมากๆนะคะพี่ๆ นี่ใครที่ชอบนะ หรือว่ากำลังตามหาอยู่นะคะ ต้องรีบแล้วนะ มา สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้อง พอแค่นี้ก่อนค่ะลูกค้า มาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ คันนี้นะได้เป็น Honda City นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ S Turbo ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กับราคาตั้งขายนะคะ เพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาท ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันสองร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเลย อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้นะคะ เรามีพี่ๆไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย หากใครสนใจนะคะ หรือว่าอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เจ็ด หก สอง นะคะ เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ ก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ คลิปหน้านะจะเป็นรถคันไหนนะคะ รอรับชมกันได้เลยค่ะ